สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบนะครับ อนุกรมกพนะครับ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ หรือวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ เหมาะสำหรับนะครับผู้ที่สนใจหรือว่าผู้ที่เตรียมตัวสอบในเดือน สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับผม เหลือเวลาเหลือเวลาเตรียมตัว ขออภัยลิ้นรัวนะครับ เหลือเวลาเตรียมตัวอีกแค่เดือนเดียวนะครับ ก็ลองเอาโจทย์ไปเล่นดูได้ครับผม วันนี้ผม มีมาฝากนะฮะ หกข้อด้วยกันนะครับ ถ้าท่านอยากลองทำก็ หยุดหน้านี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ลองไปทำดูแล้วค่อยมาดูเฉลยอีกทีนึงนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ที่ข้อแรกนะฮะ อันนี้ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากมากครับผม ข้อนี้นะ ใช้แค่ห่วงโซ่นะครับ ออกเลยห่วงโซ่ยังไงนะฮะ ลองดูความสัมพันธ์ของสามตัวแรกนะครับ สามบวกสี่บวกห้านะฮะ สามบวกสี่ บวกห้าเท่ากับ สิบสอง เห็นไหมครับ แล้วก็สาม สามตัวถัดไปก็คือสี่ บวกห้านะครับ บวกสิบสองเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เห็นไหมครับ เห็นความสัมพันธ์ของตัวเลขแล้วหรือยัง เสร็จแล้วก็ ห้า บวกสิบสองบวก ยี่สิบเอ็ด ผมอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ความสัมพันธ์ของทั้งสามชุดตัวเลข ผมจะทำห่วงโซ่ให้ดูนะครับ มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบห่วงโซ่เนี่ยนะฮะ มันจะต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ เรียงกันเหมือนโซ่มาคล้องกันอยู่เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบของเราก็คือ ขออนุญาตเปลี่ยนสีนะครับ สิบสอง บวกยี่สิบเอ็ดบวกสามสิบแปดก็คือเจ็ดสิบเอ็ดครับ ข้อนี้ตอบเจ็ดสิบเอ็ด อ่านะฮะข้อถัดไปครับ ข้อ B นะครับ ข้อ B เนี่ยส่วนใหญ่ตัวเลขน้อยๆเนี่ยจะเป็นเลขยกกำลัง จากประสบการณ์ที่ทำโจทย์แล้วก็ลองสอบมานะฮะ พวกนี้เป็นเลขยกกำลังหมดเลย หรือเลขคูณกันนะครับ ให้มันทวีคูณขึ้นจากตัวเลขน้อยๆแล้วก็ขึ้นไปสองหลักสามหลักอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ลองตีแฉกเลยครับ อันนี้ก็ มันจะคูณ ทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะลองสังเกตดูนะครับ อุ้ย นะครับ สุดท้ายตีแฉกอีกชั้นหนึ่งมันก็จะเห็นว่าเป็นแพทเทิร์นการคูณทีละสองนะฮะ เสร็จแล้วก็คูณย้อนกลับขึ้นไปเพื่อหาคำตอบครับผม แปด สอง สิบหก เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบของเรานะครับ หกสิบสี่คูณสิบหกเท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ อันนี้คือคำตอบของข้อนี้นะครับผม ก็ข้อถัดไปครับ อ่า ข้อนี้จะยาวนิดนึง ส่วนใหญ่ข้อยาวๆเนี่ยถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับ ในห้องสอบก็ตีแฉกดู ถ้าได้ก็คือได้ไปเลย แต่ถ้าไม่ได้ก็อาจจะเป็นการแบ่งห้องขั้นห้องอย่างเงี้ยครับ ทีละสองตัวหรือสามตัวนะครับผม แล้วก็ดูความสัมพันธ์ของ อ่าตัวเลขของห้องแรกกับห้องถัดไปนะครับ ดูไปเรื่อยๆ ถ้ามันไม่มีความสัมพันธ์อะไรก็คงต้องเปลี่ยน แต่ถ้าคิดว่า เอ้ย มันจะช้าไปหรือเปล่าก็คงต้องข้ามนะฮะ เพราะว่าข้อสอบเนี่ยส่วนใหญ่มันจะต้องเน้นความไวครับผม ถ้าไม่ได้ข้ามเลย ค่อยกลับมาทำนะครับ อันนี้ผมตีใช้วิธีการตีแฉกนะฮะ ข้อนี้ เขียนลำบากนิดนึง อันนี้สิบสามนะครับ ขออภัยด้วยฮะ สาม เขียนลำบาก อันนี้สามสิบแปดครับ ถ้าท่านติดตามผมจาก <laughs> แต่ละคลิปจะเห็นว่า <laughs> ทุลักทุเลมากเวลาผมมาเฉลยอะไรพวกนี้นะฮะ การตีแฉกเนี่ยถ้ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็ลองตีไปเรื่อยๆนะฮะ จนแบบ อ่าสุดไปเลย ตีลงไปอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ทำไปก่อน คิดเลขพวกนี้พยายามอย่าใช้เครื่องคิดเลขนะครับ มันจะช่วยให้เราทำโจทย์ได้ไวขึ้นนะฮะ ถ้าเราซ้อมบ่อยๆแล้วมันก็เหมือนมีตาเทพอะฮะ มองทะลุปุโป่ง วิชาคณิตศาสตร์มันเป็นอะไรที่เราต้องเอาใจใส่กับมัน ซ้อม ฝึกทำบ่อยๆครับ นี่ครับ พอตีไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นความสัมพันธ์ของมัน เป็นพวกตัวเลขง่ายๆนะฮะ เป็นเลขคี่เพิ่มขึ้นทีละสองทีละสอง ครับผมคง ท่านคงจะเห็นแล้วนะว่ามันเพิ่มขึ้นทีละสองเพราะฉะนั้นตัวถัดไปก็คือสิบสาม เสร็จแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือหลังจากตีมาเนี่ย ห้ามบวกผิดเป็นเด็ดขาดนะครับในห้องสอบเพราะว่าเราอุตส่าห์ทำได้ขนาดนี้ไปเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่บวกเลขย้อนจากล่างขึ้นบนเท่านั้นเอง ผมจึงย้ำว่า ทำโจทย์เนี่ยทำโจทย์อยู่บ้านเนี่ยนะ ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขค่อยๆคิดไปช้าไม่เป็นไรแต่ขอ ให้ฝึกอย่าใช้เครื่องคิดเลขนะครับย้ำอีกที ก็บวกกลับขึ้นไปเนี่ยครับสิบสามบวกสี่สิบสองได้กับเท่ากับห้าสิบห้านะครับ แล้วก็ห้าสิบห้าบวก กับหนึ่งร้อยสามสิบสามก็คือบวกหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คำตอบของเราก็คือ เท่ากับสามสิบห้าเอ้ยสามร้อยเจ็ดสิบห้าบวกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเท่ากับ ห้าหกสามครับข้อนี้ตอบ ห้าหกสาม นะฮะ ข้อถัดไปเลยครับผม ข้อนี้ก็ advance ขึ้นมาหน่อยนะครับ ข้อนี้จะเป็นเลขยกกำลังนะฮะเลขยกกำลังยังไงลองดูนะครับผม เราเอาตัวเลขที่คุ้นเคยก่อนถ้าเราท่องสูตรคูณบ่อยๆอันนี้ก็คือสองกำลังห้านะครับ แต่อันนี้มันจะเป็น อ่าเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดกับ สี่ กับสามกำลังสี่นะครับ แล้วอันนี้จะเป็นสี่กำลังสาม ท่านลองดูนะฮะ อ่า อันนี้หนึ่ง หนึ่งกำลังหกก็ได้ เห็นไหมฮะ ท่านจะเห็นความสัมพันธ์ของตัวเลขครับ เห็นไหมครับเลขยกกำลังมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับส่วนเลขฐานจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละหนึ่ง นะครับ ข้อนี้ก็คือ เจ็ดยกกำลังศูนย์ครับ เท่ากับ หนึ่งครับข้อนี้ตอบหนึ่ง ง่ายไหมครับ <laughs> ถ้าท่านดูไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ เลขพวกนี้บางครั้งเราดูไม่ออกหรอกเราอาศัยประสบการณ์ฝึกทำโจทย์ไปเรื่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยว วันหนึ่งที่เราเห็นตัวเลขที่เป็นยกกำลังแบบนี้ เราก็ทำได้เองนะครับสู้ๆครับผมข้อถัดไปเลยฮะ ข้อนี้เนี่ย จะเป็นเหมือนข้อแรก ใช้ห่วงโซ่เหมือนเดิมครับ ผมจะไม่วาดห่วงโซ่ให้ดูแล้วนะผมจะ เขียน อ่า เขียนบวก บวกเรียงกันไปให้ท่านดูเลยนะฮะ ปึ๊บ โอ้ย ขออภัยครับ นี่นะ อันนี้ เจ็ดสิบสาม นะครับ แล้วก็เลขชุดถัดไป เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ สาม ตัวนี้ฮะ บวกกัน นะครับ จะเป็นห่วงโซ่นะครับ สาม ตัวนี้บวกกันได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบแปด ครับ ข้อนี้ตอบ สองร้อยสี่สิบแปด เนี่ยนะ ห่วงโซ่ทีละสามเนี่ยนะครับ ก็ท่านลองสังเกตดูไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนข้อแรกเป๊ะเลย ข้อถัดไปเลยครับ อันนี้เป็นข้อสุดท้ายนะครับ ที่ผมหาแนวมาให้ ตีแฉกเหมือนเดิมครับผม ลบสองแล้วก็คูณสอง อันนี้เป็นลบสาม คูณสาม อุ้ย อันนี้คูณนะครับ แล้วก็ จะเป็นลบสี่ตอบเลยฮะ ง่ายๆอย่างนี้ครับ ตอบสองสองเจ็ดครับ ข้อนี้ฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปนี้นะครับ มันเป็นเลขง่ายๆก็จริงนะครับ แต่ว่า ด้วยเวลาที่มัน คนเราที่มันกดดันอยู่ในห้องสอบอย่างเงี้ย บางทีมันมองไม่ออกหรอกฮะ มันต้องอาศัยการฝึกซ้อมบ่อยๆ เจอโจทย์บ่อยๆนะครับ มันถึงจะคล่อง ไปในห้องสอบ ก็ควรรักษาเวลาสัก ถ้ายังเป็นกพเนี่ย ควรที่จะไม่เกินสักข้อละสองนาทีเนี่ย นะฮะ ยิ่งเร็วกว่านั้นได้ยิ่งดี เพราะว่าเราจะได้มีเวลาทำโจทย์อื่นๆ อย่างโจทย์ภาษาไทยอย่างเงี้ยมันค่อนข้างยาว เรา ถ้าเรามัวไป แต่พะวงข้อที่เรา คิดว่าเราจะทำ มันก็ไม่ได้ยาก แต่ว่ามันทำนานเนี่ย มันเสียเวลาครับ มันอาจจะทำไม่ทันนะฮะ เพราะว่าผมสอบปีแรกเนี่ย ผมไป ใช้เวลากับข้อที่ผมคิดว่าทำได้อะ แต่ใช้เวลานาน ท่านพอเข้าใจไหมฮะ มันจะเสียเวลาเรา แล้วสุดท้ายเราทำไม่ทัน เราก็ไม่ผ่านอยู่ดี สู้เราทำข้อง่ายๆ หรือข้อที่ใช้เวลาสั้นๆเนี่ย ให้ครบ คือมันตัดสินแค่ผ่านกับไม่ผ่านนะฮะ มันไม่ได้เอาคะแนนมา วัดอะไร ผมอยากให้ ท่านเก็บข้อง่ายๆที่เราคิดว่าทำได้เนี่ย ทำให้หมด ส่วนข้อยากๆก็ ถ้ามีเวลาค่อยกลับมาทำ นะฮะ แล้วเลขอย่างเลขอนุกรมเนี่ย ผมแนะนำเลยว่า ควรที่จะต้องเก็บอย่างน้อยสามแต้มเนี่ย สามแต้มเต็มห้า นะครับ หรือได้ห้ายิ่งดี มันขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมบ่อยๆ เจอโจทย์บ่อยๆนะฮะ อันนี้ผม ผมย้ำจริงๆเรื่องการซ้อมแล้วก็ห้ามใช้เครื่องคิดเลข แล้วไปในห้องสอบท่านจะ ถ้าท่านชินกับการทำมือแล้วเนี่ย เวลาสอบพวกคำนวณพวกนี้มันจะเร็วครับ แล้วก็รักษาเวลาได้ดีนะ ขอบคุณครับที่ติดตามชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ